สวัสดีครับ สวัสดีชัน channel ครับผม สวัสดีกันตอนเช้าๆครับ ตื่นมาสักพักหนึ่งแล้วครับ ตาก็ยังกระพริบๆอยู่ตื่นมา ชาร์จแบตรถครับ แล้วก็สตาร์ทเครื่องนี่สตาร์ทติดครับสตาร์ท3รอบ น้ำตาตกแล้ว ความโหดจัดหนักจริง เมื่อคืนก็นอนประมาณสัก3 ทุ่มครับ ตื่นก็6 โมง 6 โมงกว่า ตอนนี้6 โมงครึ่งมั้งครับ น่าจะ6 โมงครึ่ง ถึงมาล้างถ้วยล้างชามพอดีข้าวก็ไม่ต้องหุงละ หุงไว้เมื่อวานตอนเย็นก็ยังเหลือครับใช้ได้ สตาร์ทเครื่องเสร็จก็วอร์มเครื่องรถรอครับผมรอคิวอาบน้ำแล้วก็กินข้าวแล้วก็ออกทำงานวันนี้ดีครับอยู่ใกล้ครับที่เสาของเมื่อวานน่ะ ก็เลยไม่ไกลเท่าไหร่ โอ้ทำไมหนังตาตกจัง ผมก็ตาม บรรยากาศตอนเช้าครับรู้สึกว่าจะมี ฝนปล่อยๆนิดนึงครับ ฝนปล่อยๆเพชรบุรีก็อย่างนี้ครับผมเดี๋ยวอีกหน่อยก็แดดก็ร้อน แต่ก็ดีทำงานใกล้บ้านครับออกกำลังกายตอนเช้าวันนี้ก็น่าจะยกแผ่นครับขึ้นแผ่นเสร็จก็ไล่ใส่น็อตแล้วก็อัด ปรับจบแล้วก็ ลงไปสเตย์ใหม่ ก็เหลืออยู่ แผ่นเหลือไม่เยอะครับเหลืออยู่100กว่าแผ่น120กว่าแผ่นเอง128แผ่น ก็สเตย์สุดท้ายน่าจะเป็นสเตย์สุดท้ายแล้วก็น่าจะ ลงครับประมาณ 4-5 วันก็น่าจะงานเพชรบุรีก็น่าจะจบ น่าจะอาทิตย์หน้าครับมาวันศุกร์วันเสาร์หน้า โอเคครับเดี๋ยวเตรียมตัวอาบน้ำกินข้าวแล้วก็ลุยงานกันครับ รถก็วอร์มเครื่องรอตรงนี้เลย
แน่นมัน
ครับก็ออกเดินทางกันครับทำงานใกล้ๆบ้านครับแต่วันนี้บรรทุก
เกือบขาด เกือบขาด โดนปิด
พวกน็อตพวกเกลียวไปด้วย อุปกรณ์ขึ้นสาย ขึ้นเสา ทำดีดูดิรอยต่อโอ้โหโคตรทุเรศเลยว่ะ แทนนี้ไม่ไอ้รถนี่ก็มีแทนที่จะไถทิ้ง แล้วลงใหม่โอ้ทำอย่างนี้ก็ผ่านแล้ว เป็นคลื่นเป็นคลื่นอย่างนี้ ไม่ว่ากัน อ่ะ เหี้ยปั๊มน้ำตายอีก
นะ
โอ้ย ได้อย่างเสียอย่างจริงปั๊มน้ำ ต้องจะเปลี่ยนไปไหมแป๊บ ชุมพัน โอ้ยขา จิ๊บวันนี้ฝนตกก็ตกเลยนะไม่ต้องเกรงใจ เสร็จเร็วเดี๋ยวบอกลายแผ่นลายก็ได้ไม่เป็นไรไป ถึงแล้วครับหน้างานออกจากบ้านประมาณกิโลหนึ่ง ใกล้ๆบ้านเข้าไปเรื่อยครับอีกหน่อยก็อยู่ตรงที่เขาทำถนนกันเมื่อกี้เนี่ยคอสะพานหน้าบ้านเลย ลุยมันกลวยเข้าไปเลย
พี่ลงมือเอง
ถึงแล้วจ้าเดี๋ยวลุยงานก่อนครับ ก็ขึ้นแผ่นมาได้นิดนึงแล้วครับช่วงหนึ่งแถวที่สองราวที่สองครับ น่าจะยาวนิดนึงอยู่กัน3คนครับกองแก๊งกองแก๊งกันไปเรื่อยเปื่อย ที่เหลือเฉะ เราไม่รีบเนาะวันนี้ ขึ้นแผ่นปรับแผ่นเสร็จถ้าจะลายแผ่นก็ช่วงบ่าย ก็ว่ากันอีกทีนึงครับวันพักมั่งก็มี วันเหนื่อยก็มีวันพักก็มี ตับหวาน ตับหวานทั้งนั้นเลยอยากกินตับหวานซอยจุเบิ่งดี เสร็จแล้วครับราวที่สองในสเตย์นี้ ก็เหลืออยู่ 1 1 2 3ก็จบครับเหลืออยู่ครึ่งหนึ่งครับ ผ่านทางมาได้ ตอนนี้ก็เดินมาเอารถครับผมเพราะว่าพวกน็อตพวกอะไรอยู่ที่รถครับต้องเอาไปไกลๆหน่อย หัวหน้าไปซื้อสเตย์ครับสเตย์ขาดไปแล้วเส้น เหลือเส้นนี้เหลืออีกนิดเดียว ก็เลยไปหาซื้อสเตย์ ในตัวเมืองเพชรนั่นแหละครับหาแถวไทยวัสดุแถวแม็กอะไรอะ ไทยวัสดุโกลบอลเฮาส์ เงียบครับแถวนี้ ไม่รู้ผู้คนเข้าไปไหนกันหมด ถ้ามีรถวิ่งก็คือไม่ได้ยินเสียงเลยดนตรีเปิดเพลงก็ไม่มีมีแต่รถวิ่งเท่านั้นที่จะเจอคน เงียบมาก5 โมงครับนั่งพักแป๊บนึงเดี๋ยวปรับไล่ใส่น็อตแล้วก็ปรับแล้วไปเราไล่ใส่น็อตกันไป จริง
ไม่ได้นะเอาให้ดีนะบางงั้นมันไม่ให้นะ ลองเคลียร์กับคุยกับมันดี
พักเที่ยงแล้วจ้า เสร็จไปแล้วตัวหนึ่งเหลืออยู่สี่ ไม่ยากครับ ตรงนี้ดินมันแข็งมันไม่ทรุดก็เลยไม่ต้องค้ำไม่ต้องทำอะไรครับ แบบ สูงต่ำเสร็จแล้วก็หน้าหลังแค่นั้นจบเลย สวยงามมาก โอ้ย กินข้าวบ้านวันนี้ กินข้าวบ้านเหมือนเดิม ร้อนครับร้อนจัดเลยวันนี้มีแดดด้วย ลมนิ่ง ร้อนมากๆ ร้อนโฮกๆเลย
ๆพี่ไปซื้อจำเลยไม่ดีเลย
นี่ปวดขี้ ปวดขี้ <laughs> หากบ่ายก็ไล่ใส่น็อตเหมือนเดิมครับ แล้วก็ไล่ปรับกัน ส่วนน่าจะอาจครับวันนี้มันไม่น่าจะได้วางแผ่นเพราะว่าเขาทำถนนกันอยู่ ไอโก้ไอโก้ ไปแล้วถ่ายรูปไปแล้ว มันไม่ลงเลย ไอ้ห่าลากไส้ บ่ายครับบ่าย 3:30ครับมาขึ้นแผ่น เป็นลายนิดนึงครับ ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็น่าจะเสร็จพอดีลายเสร็จก็ใส่น็อตครับร้อยน็อตไว้ก็ โอเคเลย เลิกงาน แดดร้อนจัดมากครับวันนี้ร้อนจนแบบโอ้โห สุดๆกว่าทุกวันเลยร้อนจัดเพิ่งจะมีลมกระดิกมานิดนึงอ่ะมันเมฆ ร้อนมันไหม้เลยวันนี้ เหลือเวลาแผ่นหนึ่งครับ ไปขนมเลยลุย แผ่น หมดตรงนี้ครับเดี๋ยวแผ่นมาอีกตรงหนึ่งครับ25แผ่น เราจะไล่ไปให้สุดโน่นเลย ก็ได้ครับสบายๆมันไม่ได้หนักหนาอะไรแค่ยกแผ่นมาวางซ้อนๆกันแล้วก็ ร้อยน็อต4ตัวเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็มา mark ตำแหน่งเจาะรูแทงเป้าเจาะรู มันก็ไม่มีอะไรยากแล้ว หนักสุดก็ยากต้องขึ้นเสาแหละครับขึ้นเสาลงเสาเราต้องใช้แรง ขึ้นแผ่นนี้ก็ ใช้รถยกเอาเนาะ ใช้รถยก ลงแผ่นก็ไอ้ตะติวมันลากลงที่มีแต่ยกประกอบยกวางซ้อนๆกันเฉยๆ ตอนนี้หญ้ารกจะทำนาแล้วเริ่มตัดหญ้าจะทำนาแล้วตัดคันนา แดดก็ร้อนจัดร้อนจริงเลยวันนี้เขาปล่อยน้ำเนาะชลประทานปล่อยน้ำมาให้ สบายๆเลยใครทำนา แถวนี้ ตอนนู้นเดินไปรถมอไซค์อยู่นู่นริ้วๆกลางโค้ง หลบร่มก่อน มันจะน้อยน็อตรอก็ ขี้เกียจครับ <laughs> ก็เลยต้อง หลบร่มก่อน ให้เขามากันก่อน ร้อยทีเดียวร้อยพร้อมกันเดี๋ยวก็แป๊บเดียวก็เสร็จครับไม่เสร็จก็5 โมงก็เลิก เช้ามาทำใหม่ ครับผมวันนี้ก็เลิกงานเร็วกว่าปกติ10 นาทีครับ 4:50แล้ว อยู่ใกล้บ้านครับออกไปนิดเดียวเอง ก็ จะได้ปิดคลิปแล้วครับจะได้ขอตัวลาแล้วเนาะเจอกันคลิปต่อไป ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจด้วยครับผม โชคดีมีความสุขครับสวัสดีครับ